สวัสดียามแลงครับเพื่อนๆ ทักทายกันได้นะครับ แม่น้ำสายนี้เย็นมากเลยนะครับผม ก็ลงมาจากดอยอ่างขางนะครับ เรียกกันว่าตีนดอยอ่างขางนะครับผม ยามแลงนะครับ แม่น้ำธรรมชาตินะครับผม ธรรมชาติมากนะครับ ทักทายกันได้นะครับผมเพื่อนๆ ชมแม่น้ำธรรมชาติมากนะครับ สองร้อยท่านนะครับผม ไม่มีใครทักเลย แม่น้ำธรรมชาติสายธาร ทักทายกันได้นะครับเพื่อนๆ แม่น้ำสายนี้ก็ ลงมาจาก ดอยอ่างขางนะครับผม ถ้าจะให้ขึ้นไป ตามแม่น้ำก็ กว่าจะถึงที่แม่น้ำออกหรือว่ามันออกจากใต้ภูเขาแล้วก็ประมาณสามวันนะครับ ค่อยถึงตรงที่ แหล่งน้ำออกนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาเพื่อนหันมา ที่น้ำเย็นๆนี้กันดีกว่านะครับผม ก็ไม่ได้เอาขากล้องมานะครับ ใช้มือจับนะครับผม ก็จะให้เพื่อนๆได้ดู ธรรมชาติมากนะครับผม เลื่อนไปตาม แม่น้ำให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะลงสมทบ ถึงบ้านยางแล้วก็ลงไป แม่ข่านะครับผม แล้วก็ลงไปทาง แม่น้ำกกนู่นนะครับผม ก็บ้านผมก็ ธรรมชาติมากครับ มีแต่ ต้นไม้นะครับข้างๆนี้นะครับผม หมู่บ้านก็จะอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ก็มีโอกาสได้มา ชมน้ำธรรมชาติให้เพื่อนๆได้ ดูนะครับผม กับเย็นๆแบบนี้นะครับ ธรรมชาติมากนะครับผม ก็ขออนุญาตจับน้ำให้เพื่อนดูนะครับผม นี่นะครับ เย็นมากเลยนะครับ นี่คือน้ำป่านะครับผม น้ำป่า อร่อยกว่าน้ำประปานะครับผม อันนี้น้ำธรรมชาติมากนะครับ ไม่มีสารเจือปนอะไรนะครับผม แค่เราซื้อตัวกรองมา กรองไว้แล้วก็ดื่มได้แล้วนะครับผม ไม่มีหินปูนนะครับ แม่น้ำสายนี้ แถวนี้ก็มีแต่หินทั้งนั้นนะครับผม นี่นะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับเพื่อนๆ ก็เก็บภาพบรรยากาศวิว แม่น้ำเย็นๆสายน้ำเย็นๆนะครับผมให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับผม มีปลานะครับผมแถวนี้มีปลาด้วยนะครับ เป็นปลาบู่ทรายนะครับผม เย็นมากเลยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอ กำลังใจนะครับผมหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้วิถีชีวิตคนบนดอยเปานะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ทันชมก็ ชมคลิปย้อนหลังนะครับผม เย็นมากนะครับผมนี่นะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับผมหนึ่งกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ นี่ก็ชาวบ้านกลับมาจากสวนนะครับผม ขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับผมเพื่อนๆ เย็นมากเลยนะครับแม่น้ำสายนี้ เอฟ นะครับผม ก็ขอเป็นภาษาไทยดีกว่านะครับเพื่อนๆ ผม อ่านหนังสือฝรั่งไม่ออกนะครับ ทักทายครับผมสวัสดีครับ หาย เย็นมากเลยเพื่อนๆดู อันนี้เวลาฝนตกนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมน้ำป่ามา แรงมากนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาขากล้องอะไรมานะครับผม สายน้ำไหล ไม่หวนกลับนะครับผม ก็เหมือนกับคนนะครับ สายน้ำไหลไม่หวนกลับคืนมา แม่น้ำเย็นดี อุ้ย ไม่ได้เอาขากล้องมา อุ้ย ทักทายกันได้นะครับผม เย็นมากเลยนะเพื่อนๆ โอ้โหก็ฮักก็กันเขาก็พอ น้ำเป็นผีป่ามันจ้างไหลตอน น้ำแรงมากเลยเพื่อนๆดู ลงไปได้ยังไงนะครับ โอ้ โห โอ้น้ำแรงมาก ขอบคุณสำหรับการตกใจนะครับผม ผมอ่านภาษา อังกฤษไม่ออกนะครับผม ขอเป็นภาษาไทยนะครับ แซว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  ใจบ่ได้ดี คนเข้ากัน เล่นสดชื่นครับผมเพื่อนๆเย็นมากเลย น้ำ ค่อนข้าง ที่จะแรงนะครับเพื่อนๆ โอ้ย โอ้ยไหลลงไปกับน้ำแล้ว ข้อมูลนี้ อะไร เออ ถูกระงับ ก็ขออนุญาตไลฟ์สด สองร้อยท่านนะครับผม สำหรับการกดจงกดใจนะครับว่าไงน้องว่าไง ขุนเขาที่ขวางกัน สายทานยังไหลเชี่ยว ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่าอาวรณ์ รักเราไม่คลอนแคลงแคลงแรง เมื่อเธอลมพัดมา โหยให้ โอ้ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่อยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับผม และเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ จะได้ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ขอบคุณสำหรับ YouTube นะครับผมก็ การ์ตูนหัวเราะนะครับผม ตอนนี้ ก็ ผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา เยี่ยมชมช่องวิถีชีวิตคนบนดอย เปานะครับผมแล้วก็ ขอบคุณ ที่ช่อง สองช่องนี้ด้วยนะครับที่เข้ามา ทักทายนะครับก็ได้เวลา ที่ผมต้องกลับบ้านแล้วตอนนี้ก็ สิบห้า ตอนนี้ก็สิบ หกสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะผมผมก็ต้อง กลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่า ยุงมันเยอะนะครับผม พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับผม ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ในหน้าที่การงานช่องไหนที่เจริญแล้วก็ขอให้ เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม ก็ช่องที่กำลัง เติบโตก็ขอให้เติบโตเรื่อยๆนะครับส่วนช่องผมก็ทำมาหลายปีนะครับผม สี่ถึงห้า ปีแล้วก็ ยังไม่คืบหน้านะผมก็ส่วนมากไม่ค่อยมีเวลานะครับทำสวนนะครับผม ทำสวนลิ้นจี่นะครับ เวลาเราเข้าทำสวนลิ้นจี่ก็คนก็ไม่ค่อยดูกันนะครับผม ก็เดือน หน้าหนาว สิบเอ็ด สิบสอง นี้ผมก็ จะทำบ้านผึ้งนะครับรังผึ้งนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ